นิยายเรื่องเจ้าสาวชั่วคราวบทที่ สี่สิบสี่ ค่ำนี้หล่อนนัดสองสาวที่เคยเป็นคนตามหล่อนในอีกหน แม้ว่าทั้งสองจะทำท่าหมางเมินกับหล่อน ไม่ว่าจะยศวดีหรือมิลันตี แต่ดารารายก็พยายามมองข้ามๆไป หล่อนแค่ออกปากเปรยว่า พวกเธอสองคนดูเหมือนไม่อยากจะเจอฉันเลยนะ หล่อนไม่รู้เลยว่าทั้งสองคนนั้นใช้ขาเกี่ยวกันใต้โต๊ะแม้ร่างกายท่อนบนจะแสดงออกอย่างปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามที เหมือนอยู่ๆก็รังเกียจฉัน ทำไมล่ะ หรือเพราะเห็นว่าตอนนี้ฉันไม่มีอะไรแล้ว หล่อนถามตรงๆ มองสองสาว ยิ่งเห็นอาการเหมือนหลบตากันแบบนี้ด้วย หล่อนยิ่งแค่นหัวเราะออกมา ไม่อยากเดินตามฉันแล้วสิ คำพูดของหล่อนยังโอหังสุดจะทน ยศวดี ซึ่งเหลืออดมาบ้างก่อนหน้านี้ก็หมดความอดทนอีกต่อไป คุณน้อย เราไม่เคยเดินตามคุณน้อยนะ เราเป็นเพื่อน เราให้เกียรติคุณน้อย และคุณน้อยต้องให้เกียรติเราบ้าง ให้เกียรติเหรอ หล่อนเลิกคิ้วสูง ใช่ แล้วจะทำยังไงถึงเรียกว่าให้เกียรติ ข้อแรกเลย เลิกยกตัวเองมาข่มเราสองคน เพราะเราเท่ากัน เราให้เกียรติคุณน้อยเพราะเห็นเป็นคนสวยดูดี แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณน้อยมาข่มเราสองคน ให้ต่ำต้อยกว่า ดารารายกำมือแน่นชัดนัก สองคนที่เคยเป็นลูกไล่พูดอะไรพูดตามกัน ทำให้หล่อนยังมีเพื่อน แต่เพียงไม่นาน ในวันที่หล่อน เหมือนจะหมดหวังทุกอย่าง หล่อนกลับมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีก ทั้งสองคนที่เคยเชื่อในคำพูดของหล่อน ไม่เคยโต้แย้งกลับเหมือนจะถอยออกห่างและยังกล้าพูดยาวๆสอนหล่อน ให้หล่อนให้เกียรติ พวกมันกล้า ดารารายกล้าใช้คำจิกแรงลงไป พวกมัน หล่อนยังแค่นหัวเราะอีกครั้ง มองดวงหน้าขี้ริ้วของทั้งสองสลับไปมา พวกหล่อนกล้ากับฉันหรือนี่ คุณน้อย อย่านะ อย่ามาหยาบคายกับเรา มิรันตีเอ่ยบ้าง เกือบจะเฉียบขาด เรายอมมาพอแล้ว ยอมเหรออะไรคือพอ ก็ที่ผ่านมา คนน้อยพูดอะไรสั่งอะไร เราสองคนยอมทุกอย่าง ก็ยอมต่อไปสิ ไม่เห็นจะยาก ดารารายเอ่ยหน้าตาเฉย นิสัยเห็นแก่ได้แสดงออกมาอย่างไม่ปิดบังซ่อนเร้นอีกต่อไป หล่อนไม่ได้ดูดีดังเช่นหน้าตาของหล่อนแม้แต่น้อย สองสาวได้รู้ว่า คนในโลกเสมือนจริง ที่เดินออกมาพบกันจริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แล้วคุณน้อยเห็นเราเป็นอะไร ดารารายยักไหล่นิดๆ เพื่อนมั้ง เพื่อนเหรอ อย่างนี้เรียกว่าเพื่อนเหรอ แล้วเพื่อนมั้ง คนน้อยยังลังเล ยังไม่แน่ใจ เราจะเชื่อคนน้อยได้อีกเหรอ วันนี้นัดพวกเรามาทำไมอีก จะใช้พวกเราไปทำอะไร ฉันแค่อยากให้พวกเธอทำกับฉันเหมือนเดิม ให้ความไว้วางใจฉัน และอย่าตีตัวออกห่างฉัน แม้วันนี้ฉันจะไม่มีงานทำ อีกเรื่องที่สำคัญ ฉันรู้ว่าเจ้านายที่บริษัทฉันเป็นญาติกับเธอไม่ใช่เหรอยศวดี คนถูกถามนิ่งไป จริงไหม คุณน้อยพูดถึงใคร เจ้านายฉัน ผู้จัดการผู้ชายน่ะ คนผู้ชาย ไม่ใช่ยายตัวร้ายเพ็ญพิมพ์ คุณน้อยต้องการอะไร ยศวดีถามตรงๆ ฉันอยากกลับเข้าไปทำงานที่นั่นอีก แต่อาจจะยาก ยายแพรกีดกันฉัน แม้แต่คุณแทน ก็อาจจะไม่ได้ทำงานที่นั่นตลอดไป แต่ฉันไม่ยอมให้รังแกฉัน พูดให้ชัดกว่านี้อีกนิด ฉันอยากมีนัดกับเขา คุณน้อยพูดว่าอะไร ยศวดีร้องออกมา ดารารายโน้มตัวมาหา ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนมาเสนอนะ ทั้งสองคนนั่นล่ะ พวกเธอก็หาผู้ชายกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ทั้งที่หากันมาตลอดไม่เคยหาได้ สองสาวหน้าตาแดงก่ำ อับอายนัก ดารารายรู้และกำลังเอามาเยาะเย้ย ฉันหวังดีกับพวกเธอนะ พอเถอะคุณน้อย เหลวไหล มิรันตีห้ามเสียงเข้ม อย่าดูถูกเรา ดารารายหัวเราะ ไม่เอานะพูดกันตรงๆดีกว่านะ คุณน้อยจะยอมเสียเพื่อนเหรอ ดารารายไม่สนใจคำท้วงติงนั้น หล่อนกลับเอ่ยต่อ ฉันขอเสนอคุณแทนธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฉันก่อน อย่าเพิ่งทำหน้ากันแบบนั้น หล่อนห้ามเอาไว้ ฟังฉันให้จบก่อน แล้วจะรู้ถึงความหวังดีของฉัน แต่เหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมฟังหล่อนอีก ความเชื่อถือในตัวหล่อนขาดหายไป นั่นเพราะหล่อนได้พลิกอีกด้านให้เห็นไวเกินไป ดารารายลืมคิดไปว่า ภาพลักษณ์และน้ำใจของหล่อนเหือดแห้งง่ายไป จนทำให้หล่อนไม่เหลือเยื่อใยในใจของสองสาว ที่เคยเทิดทูนต่อหล่อน และพร้อมจะยอมทำหลายสิ่งเพื่อหล่อนด้วย ความหวังดีหนนี้สองสาวเห็นพ้องต้องกันว่า มันออกจะเป็นการหมิ่นประมาทน้ำใจ และตบหน้ากันเสียยังดีกว่า พอเถอะคุณน้อย ยศวดีเอ่ยตัดบท ขอให้พอกันแค่นี้จริงๆ อย่าคิดว่าจะเอาผู้ชายมาล่อเราเลย เก็บผู้ชายคนนั้นไว้เองไม่ดีกว่าหรอ ก็เห็นว่าจะแต่งทำไมไม่แต่งไปล่ะ หรือว่าเขาจะทิ้งคนน้อย เลยจะเสือกใส่มาให้เรา ดารารายตะลึงไปในทันที นี่พูดดีๆนะ หล่อนเริ่มมีโทสะ คุณน้อยแหละพูดให้ดีด้วย มิรันตีเสริม คุณน้อยจะเที่ยวพูดจา เหมือนจะคิดว่าเราสองคนหาผู้ชายไม่ได้งั้นสิ เห็นการลอยหน้าลอยตาอันขี้เหร่นั้นไปมา ดารารายก็รู้ว่าไม่ควรจะต้องอดออมถนอมคำอีกแล้ว อ๋อ แน่ละ พวกเธอสองคนจะมีปัญญาหาผัวได้หรือ นับว่าแรงมาก และหน้ากากที่เคยสวมใส่ไว้ ชั้นสุดท้ายก็หลุดออก ก่อนหน้านี้ก็หลุดไปบ้างแล้ว แต่ดารารายสวมหน้ากากไว้หลายชั้น ยศวดีและมิรันตีมีอาการสะดุดไปด้วยกัน เพราะถึงอย่างไรตอนเลิกคบกับดาราราย ทั้งสองยอมรับว่าทุ่มเทความจริงใจให้ เชื่อมั่นและยอมยกให้ ดารารายเป็นเสมือนหัวหน้า แต่ตอนนี้คนที่พวกหล่อนเคยเชื่อเคยชื่นชม แสดงนิสัยแย่ๆออกมาอย่างเปิดเผย ไม่มีท่าทีหวั่นเกรงใดๆแม้แต่น้อย ส่องกระจกดูเงาตัวเองหรือยังล่ะ ตอกย้ำกันเข้าไปอีก และดารารายก็ได้รู้รสชาติเป็นครั้งแรกว่า เมื่อหล่อนแรงคนที่เคยยอมให้นั้น รุนแรงกลับมาบ้าง ผลของมันจะเป็นยังไง ส่องเงาหัวตัวเองก่อนดีกว่าไหม คุณน้อย มิรันตีเอ่ยโต้ ยศวดีก็พยักพเยิดเหมือนสนับสนุน นั่นสิ ก่อนจะให้คนอื่นส่อง คุณน้อยควรส่องดูเงาตัวเองก่อน ทั้งสองสาวไม่ยอมลงให้กับดารารายเหมือนที่เคยเป็น อย่าคิดกับเราแบบต่ำๆอีก โดยเฉพาะที่คุณน้อยบอกว่าเราจะหาผัวไม่ได้ เพราะหากตั้งหน้าตั้งตาหาผัว และในสมองมีแต่เรื่องพักอย่างนี้ เป็นคนแบบคุณน้อย เราสองคนยอมไม่มีผัวแต่มีศักดิ์ศรีดีกว่า มิรันตีเอ่ย กระทุ้งเพื่อนสาวให้รับช่วงต่อ และยศวดีก็ไม่รอช้า ไม่มีผัวแต่มีเงินมีกิน ยศวดีเน้นและเป็นปมด้อยของดาราราย มีงานทำ มีชีวิตดีๆ และต่อไปนี้เราจะหาคนดีๆเป็นเพื่อน เราจะหาแต่กัลยาณมิตร นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน ดารารายร้องในใจ หล่อนไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ หล่อนมองดูคนทั้งสองที่หล่อนคิดว่าเป็นเหมือนลูกเจี๊ยบหน้าชัง ที่หล่อนได้เจอในโลกออนไลน์ แต่เปล่าเลย นางสองคนนี้คือนางไก่แก่หนังเหนียว และหน้าตาอัปรักษ์อย่างยิ่ง หล่อนอยากจะกรี๊ด แต่คิดว่านี่คือร้านอาหาร ผู้คนมากมาย พวกแกแน่ใจนะ ว่าอยากจะลองดีกับฉัน แต่รอยยิ้มเย้ยหยันตอบกลับมา จะมีปัญญาทำอะไรเล่า คุณน้อย นี่ดีนะ ยังเรียกคุณ มิรันตีเอ่ย หรือจะให้เรียกน้อยน้อยน้อย โถ ตกอับแล้วยังไม่วายนะ ไม่เจียม ไม่ดูเงาหัว มิรันตีไร้กาดกว่ายศวดี เมื่อหล่อนรู้ว่าหล่อนถูกทรยศต่อสิ่งที่หล่อนให้ด้วยความจริงใจ หล่อนจะเป็นนางมารทันที หล่อนได้เห็นอีกมุมของดาราราย และหล่อนคิดว่าจะต้องถอยให้ห่าง ดารารายไม่ได้มีอะไรดี และตอนนี้ยังจะกล้ามาข่มขู่อีก อยากทำอะไรทำเอง และเรื่องที่มาเสนอให้เราน่ะ เราไม่เอา เก็บไว้เองเถอะ ยศวดีเอ่ยต่อ ส่วนเรื่องคุณรง อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เพราะเขาคงไม่สนใจผู้หญิงแบบคุณน้อย ปล่อยคนดีๆไปตามทางดีๆของเขาดีกว่า ดารารายจึงพบว่าการยอมนัดสองสาว ที่เคยเป็นลูกไล่ของหล่อนอีกครั้งนี้ นำให้หล่อนมีแต่เรื่องเสียหาย ไม่ได้ดังใจ หล่อนถูกต้อนเข้ามุมอับมากกว่าเดิม แต่หล่อนก็ยังไม่วายเอ่ยอาฆาต แล้วจะสำนึกอย่ามาง้อฉันกันนะ ตายละ ทำไมต้องง้อด้วยล่ะ คนน้อยแต่หาก ต้องมาง้อพวกเรา เพราะตอนนี้ไม่มีอะไร งานก็ไม่มี แล้วเรื่องงานแต่งอะไร จะได้แต่งอีกไหม ผู้หญิงคนที่คุณน้อยเคยบอกพวกเราว่าไม่เอาไหนคนนั้น ที่แท้เป็นใครกันแน่ ชักสงสัยแล้วว่าคุณน้อยไปแย่งผัวเข้ามาหรือเปล่า บ้าจริงๆ ดารารายลุกหนีมา บาดใจนัก หล่อนเองก็ไม่มั่นใจว่าเรื่องของหล่อนกับแทนธรรมจะลงตัวดีไหม เพราะขาดปัจจัยสำคัญ เงินเขาไม่ได้มั่งมีเหมือนหล่อนวาดหวัง และนวลฉวีก็อาจจะได้แทนธรรมไป หล่อนกำลังหาทางออกเพื่อจะได้ยกตัวเองให้เหนือกว่านวลฉวี หล่อนคิดว่าหากแทนธรรมยังไม่สามารถทำให้หล่อนมั่นคงได้ หล่อนจะหาคนใหม่ หล่อนได้เห็นเขาคนนั้นแวบๆแล้วด้วย แต่โอกาสเข้าถึงตัวเขายากเย็นเอาการ ยิ่งหล่อนถูกไล่ออกจากงานมาด้วยแล้ว โอกาสคงจะยิ่งยาก นอกจากจะต้องกล่อมให้แทนธรรมพูดแทนหล่อน คราวนี้หล่อนจะเข้าหาเขาคนนั้น และแน่นอนว่าแทนธรรมจะต้องไม่ได้รู้เรื่องนี้ แต่จะทำได้แค่ไหนกัน ดารารายกลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้ง แม่ของหล่อนไม่รับรู้อารมณ์ของหล่อน เพราะนางดวงเดือนกำลังกระหยิ่มยิ้มย่อง นางได้สั่งให้คนรับเงินลงมือไปอุ้มสองสีพี่น้องที่บ้านไร่แล้ว คอยดูนะ หากพวกมันยังดื้อดึง มันจะได้รู้จุดจบ แม่ หล่อนเอ่ยลอยๆ อุ้มมันสองคน แม่คิดว่านางนวลมันจะยอมเอาเงินมาจ่ายค่าไถ่ แลกแม่กับป้ามันคืนไหม มันไม่ยอม มันก็จะได้แต่เสียใจละว่า แม่กล้าทำเหรอ นางดวงเดือนทำตาดุสีหน้าโหดนัก น้อยเอ้ย บอกแล้วไงว่าพวกมันบีบให้เราต้องทำ แล้วหากนางนวลมันไปฟ้องตำรวจล่ะ มันไม่กล้าหรอกตัวคนเดียว โดนเราขู่ เอาแม่เอาป้ามันมาขู่ มันจะกล้าเหรอ ตัวอย่างมีถมไป ไปฟ้องตำรวจแล้วลงเอยยังไง แต่ที่เป็นข่าวไปฟ้องตำรวจก็เยอะนะแม่ อ้าวน้อย ทำไมพูดให้เสียแผน ดารารายแค่นหัวเราะ น้อยเซ็งนะแม่ หมู่นี้เหมือนดวงตก อาจจะเพราะกำลังจะรวย นางดวงเดือนบอก ก่อนจะรวยบางทีก็ต้องยอมตกก่อนละวะ หล่อนหน้าบึ้งไม่อยากสนใจเรื่องที่คนเป็นแม่ทำ แม้นางดวงเดือนจะย้ำบอก แต่ว่าจะพากันมั่งมีสีสุข ทำไมดารารายอดคิดไม่ได้ว่า จะเป็นการหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเสียมากกว่า ไม่ได้รู้สึกเหมือนกัน หล่อนไม่อยากให้แม่ทำแบบนั้น บางเรื่องอาจจะยุ่งยากไป แต่เหมือนจะแก้ไขไม่ทัน เพราะนางดวงเดือนส่งคนไปแล้ว แม่เรียกพวกมันกลับมาทันไหม นางดวงเดือนมองหน้าลูกสาว แกเป็นอะไรกันแน่ นางไม่ค่อยพอใจ ทำไมอยู่ๆทำขวัญอ่อน น้อยไม่อยากให้ถึงตำรวจ แล้วทำไมมาพูดกันตอนนี้ แถมยังมาร้องทักกันไม่เป็นมงคล นายขจรที่ฟังอยู่ข้างห้องถัดไป ได้แต่บอกตัวเองว่า เรื่องนี้ไม่ได้เป็นมงคลมาแต่แรก แต่ทั้งแม่ทั้งลูกไม่ได้ตักเตือนท้วงติงกันเองเลย นึกอยากจะทำก็ทำ น้อยเกิดกลัวขึ้นมา ฝันไม่ค่อยจะดี แถมดวงไม่สู้จะดีอีกด้วย พวกมันทำได้น่า นางดวงเดือนมั่นใจ กะอีแค่ อีแก่สองคน นายขจรใจไม่สู้ดีเหมือนกัน เขาห่วงอดีตเมียที่จำต้องเลิกลา ไม่รู้ว่าคำเตือนของเขา คุณนิ่มจะยอมรับฟังแค่ไหน เธอจะป้องกันตัวหรือไม่ แต่พอจะคลายความกังวลได้ ตรงที่คุณนิ่มเป็นคนฉลาด อีกเดี๋ยวเดียวก็เรียบร้อย ดารารายเลยลุกขึ้น จะไปไหนกันนั่น น้อยกลับไปที่ห้องดีกว่า อ้าว มาแป๊บๆจะไปแล้วเหรอ หล่อนไม่ตอบ และเมื่อนั่งลงใส่รองเท้า นายขจรก็เดินออกมาเอ่ยทักถาม เป็นไงบ้างน้อย หล่อนเงยหน้ามองเขา สบายดีไหม ก็ดีค่ะ จะแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะ แล้วตกงานน่ะได้งานใหม่หรือยัง หล่อนพูดไม่ออก คิดให้ดีก่อนนะ หากจะแต่งตอนไม่มีงานทำจะลำบาก เสียงนางดวงเดือนสอดแปรนมาทันที พี่ขจร นั่นพี่กำลังแช่งลูกสาวฉันหรือเปล่า เอาน่า ฉันจะทำให้ยายน้อย มันได้เป็นเจ้าสาวไม่อายใคร สมหน้าสมตาไม่ลำบากเหมือนแม่มัน ที่ได้ผัวอย่างพี่ขจร ก็เหมือนได้ผัวผิด คิดจนตัวตายนั่นแหละ นางเย้ยหยัน และนายขจรปิดปากตัวเองทันที บทที่ สี่สิบห้า นักเลงปลายแถวที่นางดวงเดือน จ้างมาทำงานใหญ่เกินตัวและเกินสมองของพวกมันจะมีได้ เริ่มทำงานตามใบสั่งจ้างแล้ว คนพวกนี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า การคิดว่าใช้กำลังและมีอาวุธในมือ บุกเข้าไปทำร้ายคนอ่อนแอกว่าเพื่อรับเงินค่าจ้างเป็นเรื่องที่ง่ายๆ และก็จะลอยนวล ไม่ต่างจากการไปดักตีหัวใครสักคน ไม่ให้ถึงปางตาย และมองอย่างประมาทว่าแค่หญิงแก่อยู่กันสองคนในบ้านใหญ่ แม้จะมีคนงานรายล้อมก็ไม่มีน้ำยา และคงไม่มีอาวุธจะต่อกรได้ นางดวงเดือนไม่ได้ให้ข้อมูลของคุณนิ่มผู้เข้มแข็ง ไม่ได้อ่อนปวกเปียกตามชื่อที่มี เมื่อพวกมันบุกเข้ามาตอนดึก หมายจะอุ้มสองพี่น้อง สูงวัย จึงได้พบกับการตั้งรับอย่างแน่วแน่เด็ดขาด แม้จะเป็นจากผู้หญิงล้วนๆ คุณนิ่มจ้างมืออาชีพทำงานเป็น ใจแกร่งเกินเพศของตัวเอง สาวๆพวกนี้มาอยู่ที่บ้านได้เกินสามวัน เพื่อรอรับมือกับคนร้ายที่จะบุกเข้ามา เพราะเธอเชื่อว่าคุณเทพไม่ได้กุข่าวหลอกลวงให้เธอเป็นกระต่ายตื่นตูมแน่นอน พวกมันเข้ามาหลังจากที่รงพานวลฉวีกลับเข้ากรุงเทพไปแล้ว นวลฉวีคิดอยู่เหมือนกันว่าแปลกๆไป ที่ทั้งป้าและแม่รีบผลักไสหล่อนเข้ากรุงเทพ แม้จะรู้ว่าไม่ปลอดภัย แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก อีกทั้งรงก็อยากจะพาเธอกลับ เขาอยากจะมีเวลาอยู่ตามลำพังกับเธอนานๆ ก่อนจะกลับไปทำงาน เพราะรงรู้ว่าหากความจริงเปิดเผยว่าเขาเป็นใคร เรื่องมึนตึงของเขากับนวลฉวียังจะต้องมีอีกต่อไป ดังนั้นเหตุการณ์ที่บ้านไร่ คนทั้งสองจึงไม่ได้อยู่ในส่วนร่วม คุณนิ่มให้น้องสาวอยู่ในห้อง และเธอออกไปช่วยกันกับผู้คุ้มครองที่จ้างมา พี่นิ่ม ไม่ต้องห่วง เธอเตือนน้องสาว มีสติไว้อนง แต่ว่าแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย หนังนั่นจะต้องโดนดีเสียบ้าง คุณนิ่มออกจากห้องไปแล้ว กำชับน้องสาวที่อ่อนแอกว่าเป็นมั่นคง เธอก็เดินออกไป คุณอนงสวดมนต์ไปพลางๆ ระทึกขวัญไปพลางๆ ได้ยินเสียงอาวุธอยู่ข้างนอกนั้นสักสิบห้านาทีให้เธอผวา และหมอบราบลงบนที่นอนที่มีหมอนปิดกั้นหูเอาไว้ และสักพักใหญ่ๆ คุณนิ่มก็กลับเข้ามาบอกด้วยเสียงร่าเริง เอาละเรียบร้อยแล้ว พวกมันมากันสามคน โดนจับมัดเหมือนหมูส่งตำรวจแล้วล่ะ คนเป็นน้องตาโต ทำไมง่ายนักล่ะคะ ก็นักเลงบ้านๆ มาเจอพวกมืออาชีพก็เท่านั้น ทั้งที่พวกมันเป็นผู้ชายน่ะหรือคะ พวกหน้าตัวเมีย คุณนิ่มเย้ยหยัน จะโทรไปหานางตัวดีเดี๋ยวนี้ อยากให้เธอได้ยิน ที่พี่พูดกับมันด้วย คุณนิ่มกดเบอร์หานางดวงเดือน จากเครื่องที่ยึดมาได้ นางดวงเดือนส่งเสียงมาทันทีเพราะเธอเปิดลำโพงไว้ และยังกดปุ่มบันทึกเสียงอีกด้วย ไงเรียบร้อยดีไหม เสียงถามมาทันที พามันไปไว้ที่ไหน อีเดือน มึงนี่ใจถึงนักละ นางดวงเดือนเงียบไปทันที มึงจะเงียบทำไม กูยังอยู่ดี ใครน่ะ เสียงถามกลับมา อย่าทำไขสือ อีเดือน มึงได้เข้าคุกแน่ๆ คุณนิ่มสำทับ อย่าหนีเป็นหมาหางจุกตูดเสียก่อนล่ะ นั่นแกเหรอ โทรมาระรานกันทำไม ฉันไม่ได้ระราน แต่ฉันจับคนที่แกส่งมาจะอุ้มฉันกับน้องสาวได้ กำลังจะส่งไปให้ตำรวจ และจะไปจับแกในฐานะคนว่าจ้างถึงบ้านทีเดียวล่ะ เตรียมตัวเข้าคุกไปกินข้าวหลวงไว้ให้ดี ไม่มีคำพูดดีๆ ไม่มีเยื่อใยใดๆอีก แม้นางดวงเดือนจะปฏิเสธพัลวัน ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ แก แกอย่ามากล่าวหาฉันนะ สร้างหลักฐานเท็จ คนของแกมันรับสารภาพหมดแล้ว แต่เอาเหอะ เป็นหน้าที่ของตำรวจ กฎหมายบ้านเมืองมี ฉันจะให้เขาจัดการว่ากันไปตามกฎหมาย ได้ยินไหม นางดวงเดือนจะพูดอะไรบ้างนั้น คุณนี่ไม่ได้สนใจ เพราะตัดปิดสายไปเสียก่อน จะให้เรื่องรุนแรงใช่ไหมพี่นิ่ม คนเป็นพี่พยักหน้ารับ ให้มันได้รู้ จะทำอย่างนี้อีกไม่ได้ คราวนี้มันกะเล่นงานเราถึงชีวิตนะ จะเอาเงินเราทำร้ายเรา หากไม่รู้เสียก่อนจะทำยังไง โดนจับแล้วหมดอนาคต เสียคนตอนแก่ ใครให้มันทำ เวรกรรมของใครของมันละ นางดวงเดือนได้แต่บอกตัวเองว่าอยู่ไม่ได้ นางเก็บของรวบๆโยนใส่กระเป๋าร้องไห้ไปด้วย นางนี่มันจะอาฆาตฉันไปถึงไหนกันนี่ มันจะหาคุกหาตารางไม่ให้ฉันเสียแล้ว นายขจรเดินมาหยุดฟัง แต่ไม่ได้เอ่ยอะไรในทันที ฉันจะหนีไปไหนได้ มันคงจะให้คนอื่นมากล่าวหาฉัน นางคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง แล้วแม่เดือนทำหรือเปล่าล่ะ นายขจรเอ่ยถาม เอ๊ะ ทำไมถามกันแบบนี้ ฉันเตือนแต่แรกแล้วจำได้ไหม นางเม้มปากทำกิริยาฮึดฮัด แม่นิ่มเป็นคนจริง และเรื่องนี้ก็ควรจะต่างคนต่างอยู่ อย่ามาพูดตอนนี้อีกได้ไหม หากจะช่วย ก็ไปพูดกับยายแก่นั่นที ให้พูดอะไร อย่าให้มันมาหาเรื่องฉัน หาเรื่องหรือเอาเรื่อง เขาถาม นางดวงเดือนชะงักก่อนจะเสียงแปรน เอ๊ะ ทำไมถามแบบนี้ เดือนจะหนีไปไหนมอบตัวดีกว่าไหมอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่นางปฏิเสธ ฉันอาจจะโดนมากกว่าที่ควรก็ได้หึนางแก่นั่นมันร้ายนักมันจองเวรกับฉันมาตลอด ที่จริงนะฉันไม่น่าดิ้นรนหาเรื่องเอาพิกจรมาจากมันเลยได้มาก็งั้นๆนางขุ่นมัวเสียนักเป็นผัวที่ไม่เอาไหน เขาเจ็บแปรไปหมดแล้วเพราะมันสายเกินกว่าจะถอยไปตั้งหลักใหม่ บางทีการเลือกเดินทางผิดก็ยากเย็นเกินกว่าจะจัดการบางอย่างได้ นางยกกระเป๋าออกไปเรียกหารถไปจากบ้านและนางก็มุ่งหน้าไปหาลูกสาว ตอนที่เปิดประตูออกมาเจอหน้าคนเป็นแม่นั้นดารารายตกใจเป็นยิ่งนัก แม่มีอะไร อยู่บ้านไม่ได้แล้วเกิดเรื่องแล้ว เรื่องอะไร ไอ้พวกหน้าโง่นั่นมันทำงานพลาดโดนจับพวกมันซัดทอดว่าแม่เป็นคนจ้าง ดารารายใจหายแล้วหล่อนเล่า แม่แล้วน้อยล่ะจะโดนด้วยไหม นางมองค้อน เออดีนี่ห่วงแต่ตัวเองไม่ได้ห่วงแม่ โธ่แม่ก็ แกคงไม่โดนแต่แม่สีน้อยเอ้ยแม่ขออยู่ด้วยนะ แต่ว่า แม่ไม่มีที่ไปขอหลบก่อน หลบตำรวจนี่นะแม่ แกหาที่พักใหม่ไหมพาแม่ไปด้วย นางวิงวอน แม่ไม่มีที่ไปจริงๆนะลูกเอ้ย ดารารายอัดแน่นไปหมดนี่มันอะไรกันเรื่องเลวร้ายสุดๆความจนไม่พอยังจะมีภาระใหญ่หลวงแม่กับการหนีกฎหมายรอนรู้สึกถึงความตกต่ำของชีวิตอย่างที่สุด อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม่มีเงินอยู่บ้างไปหาที่พักใหม่ให้แม่หลบซ่อนตัวอยู่ด้วยนะนะลูกนะ ดารารายอยากจะร้องกรีดออกมาดังๆหล่อนจะทำยังไงดีชีวิตมืดมนไปหมด หล่อนเกลียดชีวิตตัวเองนักเหมือนจะหาทางออกสวยงามไม่เจอแม้แต่น้อย แม่นะแม่มีแต่เรื่อง ใจลึกๆลงไปหล่อนชังหน้าแม่ตัวเองแต่หล่อนไม่กล้าเอ่ยออกมาดังๆ แม่ไม่ได้ทำให้หล่อนมีความสุข แม่เอาแต่สร้างปัญหาให้กับหล่อน นวลฉวีได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นเธอตกใจไม่น้อยมันเกิดขึ้นจริงๆ สองคนแม่ลูกร่วมมือกันทำเรื่องเร็วสุดๆได้อย่างไรกัน ปลอดภัยดีกันใช่ไหมคะ เพราะไหวตัวทัน ยังดีนะว่าลุงของนวลยังมีแก่ใจส่งข่าวไม่อย่างนั้นคงโดนอุ้มไปแล้ว มันหวังรีดเงิน เงินสองแม่ลูกหิวเงินกันตัวสั่นนวลฉวีถอนใจ แล้วจับตัวได้ไหมคะ ให้เป็นหน้าที่ตำรวจละแจ้งความไว้แล้วให้มารับตัวไปป้าจะไม่ลงไปเอง ก็ดีเหมือนกันค่ะอย่าจองเวรกันอีกเลยคนเลวนี่หากเราวุ่นด้วยมีแต่จะเสื่อมลงไปด้วย แต่เธอก็ห่วงทั้งแม่และป้า คุณนิ่มยืนยันว่า ป้าอยู่ได้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ หากไม่มีเรื่องกับยายดวงเดือน ป้าไม่มีเรื่องกับใครนะนวล จบจากเรื่องนี้แล้วยังจะมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ เรื่องของนวลไง น้อยเขาจบหรือยัง น่าจะจบนะคะ เพราะนวลไม่ได้สนใจแฟนของน้อยอีก พูดถึงตอนนี้ รงมาคลอเคลียอยู่ข้างหลัง เขากอดเธอไว้ ใช้ข้อศอกกระทุ้งเท่าไหร่ก็ไม่ยอมถอยห่างออกไปเสียด้วย นวลไม่ได้สนใจอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรื่องต่อไป นวลเป็นเจ้าสาวให้เต็มตัวดีไหม อะไรนะคะป้า หล่อนถามเสียงหลง เป็นเจ้าสาวเต็มตัวไง ไม่นะคะ ไม่ เธอปฏิเสธละล่ำละลัก ทำไมล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น จะให้ไปลงเอยแบบไหน เดี๋ยวก็จบแล้วค่ะ จบ ค่ะ ไม่ดีเลยนะนวล หนูควรจะ ป้าคะ เรื่องนี้ขอนวลจัดการเอง เธอบอกและเมื่อไม่ได้พูดกับป้าแล้ว รงก็ล้อเธอว่า เสียงเข้มมากเลยนะนวล อย่ากอดฉันได้ไหม อยากกอดนี่ น่าเบื่อจริงๆ พูดไม่ดีอีกแล้ว เมื่อไหร่จะปล่อยฉันไป ไม่รู้สิ ไม่อยากปล่อย เขาตอบตรงๆ เราควรจะลงเอยกันจริงจัง ไม่ได้หรอก ได้สิ อย่าดันทุรังดีกว่าน่า ดันทุรังแบบไหน ความรักนะคุณ ไม่ใช่การดันทุรัง ผมรักคุณ เธอเบือนหน้าหนี เขาแตะปลายคาง ดันดวงหน้านั้นให้หันกลับมาช้าๆ อาจจะแย่เพราะเราเริ่มต้นกันไม่ดีนัก จริงไหม ปล่อยฉันไป ไม่อยากจะปล่อย เราต่างมีทางเดิน ผมรับผิดชอบ ฉันเกลียดคำนี้ ทำไมล่ะ ชายหนุ่มเอ่ยร่าเริง หรือเพราะทำให้ผมเหมือนพระเอก อีตานี่ ทำไมเขาไม่หวั่นไหวกับท่าทีที่เธอแสดงออก ท่าทีหมางเมินเหมือนโกรธขึ้นตลอดเวลา ท่าทีที่เธอรู้ว่าเธอแสดงออกเพื่อป้องกันตัวเอง เขากลับทำให้เธอเหมือนถูกกักขังเอาไว้ ในโอบล้อมของสิ่งที่เขาเพียรพยายามบอกว่ามันคือความรัก ความรักมาแบบไม่ทันตั้งตัว จู่โจมรวดเร็วเกินไป นวลฉวีเลยยิ่งสับสน เราควรจะถอยห่างจากกัน แล้ว แยกกันไปเลย มีอยู่ทางเดียว นวล ทางไหน ถอยห่างกัน แล้วมองความสัมพันธ์นี้ใหม่ เพื่อปรับระดับจากชั่วคราวเป็นถาวร